ประตูเนี่ยครับเขาถูกออกแบบให้ถ้าคุณผู้ชมดูเนี่ยอ่ะเราดูอัตราเร่งครับพร้อมแล้วไปแล้วครับไปดูอัตราเร่งในโหมดปกตินะไม่ต้องใช้สปอร์ตใช้โหมดปกติเลย ดูครับดูแรงดึง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์วันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับรถ Mercedes-Benz อีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าน่าจะเป็นฮอตฮิตที่สุดในชั่วโมงนี้ก็ว่าได้กับรถ Mercedes-Benz GLA 200 AMG คันนี้ซึ่งครั้งนี้ครับเราเคยลองไปใน จี แอล บี ไปแล้วหนึ่งครั้งแต่ จี แอล บี จะบอกว่าเป็นคอนเซปต์เหมือนกับเป็นรถรถตรวจการพร้อมแบบเจ็ดที่นั่งในตัวในตัวในตัวของ จี แอล บี แต่วันนี้เรามาดูความโฉบเฉี่ยวที่มากขึ้นกับเจ้า GLA สองร้อย อ่ะกลับมาที่ GLA ครับ GLA 200 AMG เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในสอง Product ที่ Mercedes-Benz ทำตลาดในตระกูล GLA บอกนี้ต้องชัดๆนะครับว่า Mercedes-Benz เพราะว่าเดี๋ยวคนจะทักว่า GLA ไม่ได้มีแค่ GLA 200 AMG คันนี้ กับ GLA Progressive ที่ผมจะพูดถึงวันนี้หนึ่งคันเพราะว่าเราจะมาดูว่ามันต่างกันอะไรกันบ้างกับเจ้าตัวท็อปสุดกับรุ่นเริ่มต้นที่ราคาต่างกันอยู่ สองแสน อย่าง GLA 200 AMG คันนี้จะอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ซึ่งจะต่างกับในรุ่น Progressive ที่รุ่นเริ่มต้นคือ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่ามันต่างอะไรบ้างที่ผมทักไว้ก่อนคือ ในตระกูล Mercedes จะมีอีกรุ่นหนึ่งในคลาสที่เรียกว่าสปอร์ตเรียกว่า Mercedes AMG หน้าตาคล้ายๆกันแต่เขาเรียกเป็นทายาทในตระกูลโรงงานของ AMG ที่รับการเพิ่ม High Performance ให้มากขึ้นเนี่ยสมรรถนะที่สูงขึ้นเนี่ยในตระกูล GLA เอ่อ Mercedes AMG GLA สามสิบห้าอ่ะตัวนั้นหน้าตาคล้ายๆอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงเป็นคลาสพิเศษอีกอันแต่ไม่ใช่ Mercedes-Benz นะเป็น Mercedes AMG ซึ่งกลับมาที่ Mercedes-Benz สองรุ่น เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรแตกต่างบ้าง ไปดูครับ สำหรับด้านหน้าครับอย่างที่ทราบดีว่าคันนี้เป็น GLA 200 AMG ชื่อ AMG รับประกันอยู่แล้วในเรื่องความสปอร์ตลุคความสปอร์ตที่แตกต่างระหว่าง AMG Progressive เนี่ยชัดๆก็คือ เจ้าตัวกันชนหน้าที่เป็นสปอยเลอร์ในตัวกันชนหน้าที่เป็นสปอยเลอร์ในตัวเนี่ยลากตั้งแต่ด้านขวาจนถึงซ้ายเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวกันชนตัวนี้มันจะมี shape ของตัวกันชนในการทำโทนสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถมีแถบโครเมียมลากนิดนึงนะฮะแล้วก็ช่องลมที่ค่อนข้างจะใหญ่ถ้าเราดูดีไซน์ช่องลมเนี่ย จะค่อนข้างช่องลมล่างอ่ะใหญ่อันนี้คือความแตกต่างหนึ่ง กระจังหน้ากระจังหน้าเองก็แตกต่าง ถ้าเป็นกระจังหน้าตัว Progressive เนี่ยกระจังหน้าตัวนี้โลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์ ดาวเนี่ยดวงดาวเนี่ยจะไม่ได้นูนขึ้นมานะซึ่งในแถบของกระจังหน้าเนี่ยเป็น โครเมียมเนี่ยที่เราเห็นเป็นโครเมียมจุดๆเนี่ยในตัว Progressive จะไม่เป็นนั่นคือความแตกต่างนะไฟหน้าเหมือนกัน ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED High Performance ไฟหน้า LED ที่ให้ความสว่างชัดเจนได้ดี Daytime Running Light มีทั้งเส้นบนเส้นล่าง ไฟเลี้ยวที่เป็น LED มีครบ ออปชันนี่มาครบ เพียงแต่ว่าในไฟชุดที่เป็น LED High Performance เนี่ย จะไม่สามารถเรียก control ทิศทางตามการหักเลี้ยวพวงมาลัยได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีมา เซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดเรียกว่าด้านหน้าแล้วก็ยังมีด้านหลังอีกเรียกว่ามารอบคันในตัวนี้ถ้าเราเห็นนะครับเซ็นเซอร์ไม่ใช่สี่ดิต้องหก ตรงนี้หนึ่ง สองและด้านข้างเนี่ยสามนะครับสามแล้วก็สี่ ห้า หก หกจุด ซึ่งทำงานมีในระบบที่เรียกว่าช่วยหาที่จอดรถด้วยเขาเรียกเป็นฟังก์ชันที่มีมาให้ออปชันนี้มีมาให้แล้วใน GLA สองร้อย AMG คันนี้ ในด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า สิ่งที่ต่างคือล้อแม็ก ล้อแม็ก ชุดนี้ ล้อแม็กในตระกูล AMG เนี่ย จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเก้านะพร้อมกับยาง สองสามห้า ซีรีส์ห้าสิบ อาร์ สิบเก้า เนี่ยต้องบอกว่าบุคลิกจะดูสปอร์ตกว่า อีกจุดหนึ่งครับที่เราจะเห็นว่าในเรื่องของออปชันเนี่ยไม่มี around view ไม่มีกล้องรอบคัน ด้านหน้าไม่มีกล้องใต้นี้ ไม่มีกระจกมองข้างมีแต่ไฟเลี้ยวที่เป็น LED นี้ พับไฟฟ้าอัตโนมัติ แต่ไม่มีเรื่องของกล้อง around view มีกล้องตัวเดียวในรถก็คือกล้องถอยหลัง ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนั้น ในเรื่องของ keyless มีปุ่ม keyless เนี่ยที่ทำงานของกุญแจ ทั้ง สี่ บาน ประตูหน้าประตูหลังใช้ได้หมด ใช้ keyless ได้หมด แต่ไหนๆจะพูดถึงเรื่องนี้ก่อนจะไปถึงด้านท้ายเนี่ยมันมีจุดหนึ่งครับจากการใช้งานจะพบว่า ประตูเนี่ยต้องบอกว่าประตูของ เจ้า GLA สองร้อย เนี่ยทั้ง Progressive ทั้ง AMG เนี่ยโดยเฉพาะ AMG เนี่ยต้องบอกว่า ประตูเนี่ยเหมือนกัน แต่ความสูงของตัวรถที่บอกเราไม่เหมือนกัน ในการใช้งานเนี่ย ประตูเนี่ยครับเขาถูกออกแบบให้ถ้าคุณผู้ชมดูเนี่ย เขาถูกออกแบบให้มันเปิดตั้งแต่ประตูด้านบนจนถึงด้านล่าง ซึ่งทำให้เวลาเราก้าวขึ้นลงรถเนี่ยสะดวก เพราะว่า เขาเรียกลดปัญหาเรื่องที่ ปลายขากางเกงหรือกระโปรงจะเลอะขี้ดินเนี่ย ตัดไปได้เลย เพราะว่าเวลาเราปิดเนี่ยครับ เวลาที่เลอะมันจะเลอะอยู่ตรงนี้ แต่เวลาเปิดเข้าไป ข้างในไม่ได้เลอะด้วย นั่นคือจุดเด่นข้อดีในเรียกว่าในการออกแบบประตูข้างที่โอบลงมาจนถึงบันได ประตูที่มันชายประตูมันต่ำ ในการใช้งานในถนนเมืองไทยเนี่ย ก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องของเรื่องเรื่องของ การเปิดใช้งานเนี่ยอาจไม่สะดวกนิดนึงต้องระวังนิดนึง อันนี้เป็นจุดที่เจอในเจ้า GLA จากการใช้งานมาอ่ะไปดูด้านหลังครับในเรื่องของดีไซน์ด้านหลังครับ ถ้าเราสังเกตครับในมุมด้านท้ายเนี่ยเราจะคุ้นกับทรงไฟท้ายเนี่ย น่าจะคุ้นเคยกันมาระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าเป็นไฟท้ายที่ที่ปรากฏมาในชุดของ Mercedes อ่า Mercedes-Benz จี แอล ซี ที่มีการใช้ไฟท้ายดีไซน์นี้ เพราะว่าที่ผมให้ดูคือดีไซน์ที่แบบคุ้นเคยก็คือเจ้าไฟ เจ้าไฟหรี่เนี่ยจะเป็น tube เนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับทรงสี่เหลี่ยมเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกเป็นสองกรอบอยู่ในชุดไฟท้ายแนวนอน แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็น LED ไฟเบรก ไฟถอยหลัง LED ไฟชุดนี้ต้องบอกว่าเป็น Full LED อะครับ คือ LED ทั้งชุด แต่ดีไซน์รูปทรงการจัดตำแหน่งเนี่ยเหมือนกับรุ่นพี่ใน จี แอล ซี ซึ่งครั้งนี้พอมาอยู่ใน จี แอล เอ เนี่ยก็ยังใช้ดีไซน์ใช้การจัดวางรูปแบบเดียวกัน ซึ่งให้ความสวยเฉี่ยวเขาบอกงั้นในมุมมองของ ไฟท้ายในยามค่ำคืน เจ้ากันชนหลังเนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชันอ่า Progressive ตัวกันชนจะ เรียบๆต้องบอกงั้น Progressive ซึ่งจะแตกต่างกันเราเห็นเลยว่าปลายท่อปลายท่อสองฝั่งนะฮะซึ่งซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่ปลายท่อจริง ท่อจริงๆอยู่ด้านนู้น กดอยู่ด้านล่าง ทั้ง Progressive ทั้ง AMG ทั้งสองเวอร์ชันทำปลายท่อหลอก ปลายท่อเนี้ย ล้วงได้เลยครับ มันตัน ตัวทรง ของปลายท่อและทรงของกันชนไม่เหมือนกัน เจ้า AMG เนี่ยจะเห็นว่ามีการทำเป็น Air Dam ข้างหลังเนี่ยรีดลมรีดอากาศเนี่ยในการเดินมีเส้นโครเมียมที่ลาก อย่างนี้ไฟทับทิมที่เป็นแนวนอนนี้ จะเป็นในสไตล์ AMG เวอร์ชันคือเป็นตัวสปอร์ต มีการเว้าตัวชนเนี้ยที่เหมือนเป็นช่องลม แต่มันไม่มันไม่ได้ใช้งาน มันจะตันอยู่ ไม่ได้ใช้เป็นช่องลมจริงนะฮะ อ่ะฝาท้ายกันบ้างเป็นอย่างไรบ้างอ๋อออปชันอื่นผมไม่ต้องบอกมากมีครบ ไฟเบรกลงที่สาม LED นอนทั้งบน ปัดน้ำฝนหลัง ไล่ฝ้ากระจกหลังมีให้ครบ สิ่งที่ มีเหมือนกันก็คือฝาท้ายเราสังเกตว่าตัวสวิตช์เนี่ยเป็นไฟฟ้า แต่ เวลาเปิดเนี่ย จะมีตำแหน่งของโช้คอัพแก๊สเนี่ยที่ทำงานเนี่ย ฝาท้ายตัวนี้ไม่ใช่คุมการเปิดปิดขึ้นลงเนี่ยด้วยไฟฟ้าไม่ เป็นระบบโช้คอัพแก๊สอยู่ ซึ่ง มีแผ่นบัง เขาเรียกบังตัวนี้ถือว่าถือว่า ดีนะ แข็งแรง เบาะข้างหลังสามารถพับได้ พับได้แยกพับแบบ หกสิบ ฝั่งซ้ายและ สี่สิบ ฝั่งขวา แต่จริงๆนะถ้ามองใน detail ลึกไปเนี่ยมันไม่ใช่ หกสิบเดียว มันเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ด้านล่าง มีอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉิน อุปกรณ์ลากรถมาให้ ใน GLA สองร้อย ทั้ง AMG ทั้ง Progressive ไม่มียางอะไหล่ อันนี้เหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายใน ห้องโดยสารกันบ้างว่า ในตำแหน่งนั่งหลังและตำแหน่งคนขับ และสมรรถนะของเจ้า GLA สองร้อย ที่บอกว่าเครื่องยนต์ พันสามร้อย เนี่ย วิ่งไหม แต่จริงจะบอกว่าหลายๆคนถ้าย้อนกลับไปดูผมแปะฮะกลับไปดูคลิปทดสอบเจ้า จี แอล บี สองร้อย ที่เป็น Progressive ตอนนั้นเป็นตัวนำเข้าอันนี้เป็น ซี เค ดี หลายๆคนได้สัมผัสไปแล้วว่าเครื่อง พันสามร้อย ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด เครื่อง พันสามร้อย เหลือๆสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้ครับ สำหรับภายในห้องโดยสารตอนหลังครับ อย่างที่พาผู้ชมมารู้จักก่อนว่าในเวอร์ชันผมนั่งอยู่ในเวอร์ชันของ GLA 200 AMG ซึ่งจะต่างกับเจ้า GLA สองร้อย Progressive รุ่นเริ่มต้นเนี่ยที่เราบอกว่าราคาต่างกันอยู่ สองแสน เนี่ยด้านนอกผมไล่ไปคร่าวๆให้ดูแล้วว่ามีอะไรต่างว่าข้างในก็มีความต่าง ข้างในสิ่งแรกที่ผมจะบอกก็คือในเรื่องของเบาะวัสดุจะไม่เหมือนกัน เบาะในตัว Progressive จะไม่ได้เดินด้ายแดงเนี่ยผนัก ด้านข้างเนี่ยเดินด้ายแดงเบาะเดินด้ายแดงอย่างเงี้ยแล้ววัสดุที่เป็นหนัง หนังแบบเขาเรียกเป็นหนังสลับหนังหนังกลับ Alcantara เนี่ยในเวอร์ชัน Progressive เป็นหนังเรียบๆสีดำธรรมดา แผงประตูก็จะอยู่ในเรียกว่า บุวัสดุที่เป็น soft touch จะมีสิ่งที่จะมีก็คือตรงมือดึงประตูนะฮะมือจับประตูที่ดึงล็อกประตูเนี่ยจะมี ambient light ซึ่งเปลี่ยนสีตามด้านหน้า สามารถที่กลางคืนก็จะมีปรับแสงไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นหลายๆสี ถือว่าสวยงามดี legroom นะที่วางขาเนี่ยขยับได้สบายเลย นี่ผมปรับเบาะนั่ง เท่าผมขับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยตำแหน่งผมขับปรับมาแล้วเนี่ยยังเหลือข้างหลังอยู่ ถือว่าเยอะนะ เพียงแต่ว่า headroom เนี่ยด้านบนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า GLA เนี่ยไม่ได้โปร่งแบบ GLB ที่วางแก้วกลางไม่มีตัวพนักพิงตรงกลางเนี่ยเอาลงมา รองแขนไม่ได้ อันนี้ก็ขาดไปนะช่องแอร์ไม่มี ในมาตรา A meter ผมให้คะแนนด้านนอกสำหรับเจ้า GLA สองร้อย AMG เนี่ยผมให้ที่ เก้า นะ เพราะว่าถือว่ารูปทรงสวยเฉี่ยวโดนใจสำหรับภายในในเรื่องของดีไซน์รายละเอียดเนี่ยขาดเล็กๆน้อยๆก็คืออย่างช่องแอร์อย่างพนักวางแขนเท้าแขนหลังเนี่ยไม่มีเนี่ย ก็ภายในห้องโดยสารเนี่ย ในเจ้า GLA เนี่ยผมก็คงให้เก้าเหมือนกันนะฮะในตรงนี้เพราะว่าในเรื่องความสวยงามโฉบเฉี่ยวทำได้ดี แต่ออปชั่นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็จะขาดไปบ้างสำหรับเจ้า GLA สองร้อย คันนี้อ่ะ ไปถึงห้องโดยสารตอนหน้ากันดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวสำคัญครับไปลองขับกับผมครับว่าเจ้าสมรรถนะของเจ้า GLA สองร้อย AMG คันนี้เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยสิบ นิวตัน เกียร์คลัตช์คู่ เจ็ด สปีดเป็นอย่างไร ไปลองครับ มาถึงห้องโดยสารตอนหน้าครับ อย่างที่เราพาชมกันไปแล้วในห้องโดยสารตอนหลัง ต้องบอกว่าด้านหน้าเหมือนกันก็คือในเรื่องของ เอ่อการให้รายละเอียดตัวเบาะนั่งที่เป็นหนังสีดำสลับกับหนัง Alcantara หนังกลับเนี่ย แล้วก็เดินด้ายแดง แผงข้างประตูเหมือนกันใช้วัสดุ soft touch ถือว่าให้ความนุ่มนวล นุ่มดี แล้วก็ที่สำคัญคือมีการคาดลายลาย Kevlar ในหลายๆจุด Kevlar ที่เนี่ยตรงแผงประตูตรงตำแหน่งของเบาะที่เป็น memory เบาะ memory ทั้ง ซ้ายขวา ซ้ายขวาเนี่ยมี memory สามตำแหน่ง ด้านขวาสาม mem ได้ ด้านซ้ายก็อีกสามตำแหน่งอ๋อจอมาตรวัดเป็นเรื่องนี้ต้องบอกว่าจอมาตรวัดเนี่ยจะเป็นจอมาตรวัดที่เป็นจอดิจิตอล touch screen ถ้าเราสังเกตเนี่ย touch screen ที่ทั้งจอ มาตรวัดเนี่ยสกรีนที่จอกลาง ฝั่งขวาที่เป็นมาตรวัดอันนี้อันนี้ไม่ touch อันนี้ไม่ touch ต้องบอกงั้น เพราะว่าตัวนี้จะใช้คุมที่ multifunction ที่พวงมาลัย ด้านขวาเนี่ยจะคุมจอขวา ด้านซ้ายจะคุมจอซ้าย แต่จอซ้ายเนี่ยดีที่ว่ามันมี touch screen ก็สามารถกดใช้งานได้เลย ในเรื่องของอัตราเร่ง เครื่องยนต์ตัวนี้ครับ อย่างที่บอกเลยแล้วว่าเป็นเครื่องสี่สูบ ขนาดที่ความจุแค่ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีเนี่ย กับเทอร์โบหนึ่งลูกเนี่ยแต่สามารถ push แรงม้าขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า กับแรงบิดระดับที่เรียกว่า สองร้อยห้าสิบ นิวตัน ซึ่งอาจจะดูว่าแรงบิดตัวเลข สองร้อยห้าสิบ นิวตันเนี่ยอาจจะไม่ได้ ได้ไม่ได้เยอะมากมายนะ แต่ถ้าเรามองว่าพิกัดเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ทำได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะ และที่สำคัญคือ สองร้อยห้าสิบ นิวตันมาแค่รอบประมาณพันกว่าประมาณ พันเจ็ดร้อย พันหก พันเจ็ดร้อย นั่นเองที่เป็น max torque แล้วมาแล้วดึงยาวๆ เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด speed ถือว่าทำงานรวดเร็วต่อเนื่องดี แต่เพียงแต่ว่าในช่วงอ, ออกตัวเนี่ย เนื่องจากมันเป็นระบบคลัตช์คู่นะมันอาจจะเป็น torque converter เหมือนไม่เหมือนชุดเขาเรียกเกียร์อัตโนมัติที่เป็น torque converter การทำงานมันมันจะมีจังหวะการจับของคลัตช์อยู่ เราจะรู้สึกว่าขึ้น ช่วงออกตัวจะเหมือนเหมือนกึ่งกึ่งเหมือนเหมือนขับรถเกียร์ธรรมดานิดๆจะมีจังหวะจับต่อเนื่องของคลัตช์อยู่หน่อยนึงซึ่งซึ่งในช่วงออกตัวอาจจะรู้สึก feel หน่อยว่าอาจจะมีจังหวะกระตุกนิดนึงไม่ค่อย smooth เท่าไหร่แต่หลังจากที่ออกตัวไปแล้วเนี่ยทำงานดีนะในในการออกตัวไปแล้วต้องบอกงั้นนะซึ่งทำให้เขาเคลมตัวเลขมาจากโรงงานเนี่ยสามารถทำศูนย์ถึงร้อยใน แปดจุดเจ็ด วินาที แล้วก็ top speed ทำได้ สองร้อย สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเหลือๆครับ ถ้าบอกในการใช้งานในเมืองไทย เพราะว่าจริงๆแล้วผมมองลองจากการใช้งานเนี่ย ในเมืองไทยเราคงจะเน้นหนักไปเรื่องของอัตราเร่งตอนออกตัวนะนี่นะจะจี๊ดจ๊าดนะ แล้วก็ความเร็วทางอยู่ประมาณที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ว่ามันจะมีช่วงที่เราต้องการอัตราเร่งผ่อนเร่งแซงอ่านะตรงนี้จะเป็นช่วงเรียกว่าช่วงช่วง speed ที่คนไทยจะได้ใช้มากกว่า เราคงจะไม่ได้มองถึง top speed นัก เพราะเราไม่มีถนนอย่างออโตบานที่สามารถแช่ความเร็วระดับ สองร้อย ยาวๆได้เนี่ย เราคงไม่ได้ค่อยได้ใช้ เราคงใช้ในเรื่องนี้กันมากกว่านะ และบวกกับเขาเรียกสมรรถนะการเซตช่วงล่างเนี่ย การเกาะถนนเนี่ยถือว่าทำได้ดีเนี่ย อย่างที่ผมลองเนี่ยพอเราจะเข้าพวงมาลัยคม ต้องบอกเลยพวงมาลัยของเจ้า GLA สองร้อย AMG เนี่ยคม handling ถือว่าสปอร์ตพอตัวเลยครับ แม้แต่รถจะดูว่าอาจจะมีความสูงของตัวรถนะที่ถือว่ามากนิดนึง เพราะว่าเป็นรถในสไตล์ของ crossover หรือรถ SUV เนี่ยความสูงตัวรถอาจจะมากนิดนึง แต่ต้องบอกว่าความสูงเนี่ยไม่ได้ทำให้รถดูดูดูไม่มั่นคง รถเซ็ตช่วงล่างมาถือว่าดี นุ่มนวลและหนักแน่นนะอ่ะเราดูอัตราเร่งครับ พร้อมแล้วไปนะครับไปดูอัตราเร่งในโหมดปกตินะไม่ต้องใช้สปอร์ตใช้โหมดปกติเลยเนี่ยดูค่ะ ดูแรงดึง สี่สิบละ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย สเปคเคลมไว้ แปดจุดเจ็ด ตั้งแต่บอนะผมลองดูระยะคร่าวๆถือว่าถือว่าทำงานค่อนข้างเร็ว แถมหนำซ้ำเครื่องยนต์นี้ก็ยังมีโหมดนะ เราสามารถเลือกโหมดในการขับขี่เนี่ย มีเนี่ยสี่โหมดคือ Eco Comfort Sport และ Individual ตั้งเองเราเนี่ยผมจะลองปรับมาที่ Sport เราสังเกตว่า รอบเครื่องจะรอเลย เพราะว่าพอเราปรับ Sport จังหวะการทำงานของคันเร่งเครื่องบวกไปถึงตำแหน่งของเกียร์เนี่ยเขาจะเขาเรียก เลี้ยงพยายามเลี้ยงรอบให้แรงม้า พร้อมที่จะตอบสนองเนี่ยขับอยู่ หกสิบ แต่ เกียร์จะไวขึ้น การตัดสินใจของเกียร์การ change เกียร์ลงตำแหน่งต่ำเนี่ยจะทำงานรวดเร็วขึ้น จังหวะในการเปลี่ยนเกียร์ก็ยิ่งเร็วขึ้น นี่คือ ในโหมดสปอร์ตจะเห็นเลยว่าบุคลิกของ GLA เนี่ยจะดูสปอร์ตขึ้นกว่าเดิมพอตัว นี่แหละครับหนึ่งในบททดสอบวันนี้ต้องบอกว่าถ้าให้คะแนน A-meter ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ พันสามร้อย ตัวนี้ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองผมลองอยู่ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าทำได้ดีมากนะต้องบอกอย่างนี้อัตราสิ้นเปลืองขนาดนี้บอกเครื่องยนต์เล็ก อัตราสิ้นเปลืองทำได้ดี อัตราเร่ง ก็ถือว่าไม่น้อยหน้า ถึงจะไม่ได้แรงจี๊ดจ๊าดเท่ากับเจ้า Mercedes เอ เอ็ม จี อ่า GLA สามสิบห้า ที่เป็นเครื่อง สองพัน เทอร์โบ อ่ะคงไม่ได้แรงนะ เพราะนั้น สามร้อย กว่าแรงม้า แต่นี่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า กับสิ่งที่ได้ในวันนี้เนี่ยถามว่าในเรื่องของการขับแล้วเนี่ย ผมให้คะแนนนะ ใน A-meter ผมให้ เก้าจุดห้า สำหรับเครื่องตัวนี้ ถือว่าเป็นเครื่องเล็กที่ ที่น่าพอใจ ทำงานได้ดี เยี่ยมเครื่องหนึ่งเลยครับ ซึ่งวันนี้ครับเวลาหมดแล้วครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกับผมและรายการลองขับ by เอกิศักดิ์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ฝากครับชอบแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำคัญครับ ฝากแอปดีแอป Car Buddy สำหรับวันนี้ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ